ก็วะเฮอา วะโอเฮ กเจ เอ อาเออาโอปโกปะ อาโออุคุมปู
แบบ
ฮะ
ฝึกหัด
ฮะอา
เก้าจุดหก
ออูโอ
การ
ฮะ
เปรียบเทียบ
วะฮะ
ความยาว
วะเอ
หนึ่ง
เอ
เขียน
เอ
เครื่องหมาย
กะฮะ
ถูก
โอ
ใน
เอ
ช่อง
โอ
ของ
โอ
สิ่งที่
เอโอ
มี
เอ
ความยาว
ปะฮะ
หรือ
เอ
ความสูง
ปะอู
มากกว่า
ปะวะ
ข้อหนึ่ง
โอเอ
สะพาน
กะฮะ
ข้าม
เอ
แม่น้ำ
ปะเอ
ยาว
โอ
หนึ่ง
อู
กิโลเมตร
เอโอเอ
ยี่สิบ เมตร
อูเป
ข้อสอง
โกโก
คอนโด
โอโอ
มิเนียม
เอเอ
สูง
โอ
ยี่สิบสอง
เอกโอ
เมตร
เอ
ข้อสาม
โอเอ
รถ
โอ
ประจำ
กก
ทาง
เอ
ยาว
โอ
สิบสอง
กโป
เมตร
เอ
ห้าสิบ
เอก
เซนติเมตร
กกเป
ข้อสี่
โอเอ
ตึก
ก
คิง
โก
พาวเวอร์
ปโป
มหา
ออา
นคร
อาโอ
สูง
อู
สามหมื่น
กเป
หนึ่งพัน
กเป
สี่ร้อย
เอโอ
เซน
เอ
ติเมตร
เอเป
ข้อห้า
โออา
เขื่อน
เฮ
ลำปาว
เอเอ
จังหวัด
กว
กา
เฮ
ฬสินธุ์
กอู
ยาว
โอ
เจ็ด
เจ
กิโลเมตร
กอูเป
แปดร้อย
ปะโอ
เมตร
เอ
ข้อหก
โอโอ
น้ำตก
กอู
ที
โก
ลอซู
โออู
จังหวัด
โอว
ตาก
ก
สูง
โอ
สองร้อยห้าสิบ
โปโอเอก
เมตร
เป
สอง
ก
เติม
โอ
คำว่า
ปะว
ยาวกว่า
อว
สั้นกว่า
กว
สูงกว่า
โอว
เตี้ยกว่า
อะว
ยาว
โอ
เท่ากับ
โอก
หรือ
โอ
สูง
โอ
เท่ากับ
โอก
ข้อหนึ่ง
โอโอ
สะพาน
อะป
พระราม
กะเอ
สาม
ก
ยาว
โอ
หนึ่งพัน
เอป
แปดร้อย
ปะโอ
หกสิบสี่
โอกุมโก
เมตร
โอ
สะพาน
กะกะ
สมเด็จ
ปป
พระเจ้า
กะกะ
ตากสิน
กะเอ
มหา
ปะ
ราช
กะ
ยาว
โอ
หนึ่ง
โอ
กิโลเมตร
กะโอป
เจ็ดร้อย
กะโก
เก้าสิบเอ็ด
โกกุกะ
เมตร
เป
สะพาน
กะเอ
พระรามสาม
กะกะโก
ยาวกว่า
อะป
สะพาน
เอเอ
สมเด็จ
กป
พระเจ้า
ปะเอ
ตากสิน
กะเอ
มหา
อะเอ
ราช
เอ กะวะเออ